โอ้
ทำไมมันไม่กล้าลุก
มันไม่กล้าลุก
ทำไมมันไม่กล้าลุก
ถามด้วนนะดิเฮีย
<laughs>
ว่าจะยิงให้แล้ว
อ๋อ
เออ
แล้วต่อจากนั้นมันไงต่อ
ฮะพี่ก็กลับบ้านไปดิมันกล้ามีกับพี่ไง
ไปเลย
พี่กลับบ้านนอนเลยใช่
อืม
มันหาเรื่องไงเฮีย
อืม
พี่เอาปืนชี้หน้าเลยมันไม่กล้าลุกถ้าจริงยิงมันลุกแล้วนี่มันไม่ลุก
แล้วตอนที่พี่โดนกระบองเปิดอ่ะ
อ๋อโดยกระบองเปิด ไออันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
แดนเพลง
ไอ้ตอนล่าสุดโดนกระบองโดนกระบองใช่ไหม ตอนนั้น
อืม
โอ้แม่ดอกลำดวน
อัน เอ้ย
โอ้ยดอกลำดวนปึ้ง
โอ้เพลงนี่หลอนไม่ตอนนั้นยัง
เข้าหน้า
ตอนนั้นพกอันนี้ไปอยู่ สนับมือพกสนับมือไป แต่ไม่ได้เข้าไม่ได้ของคนตัว เอาเข้าไม่ได้ไงก็เลยเอาไว้ที่รถเลยตอนนั้นไปหนึ่งกระบะไปประมาณ7 คน โอ้โห 20นะตอนนั้นนะ20นะ
อุ้ยเจ็บ
แต่ว่ามันวิ่งมาหาพี่แค่2 คน
อืม
ก็เป็น20เลยปุ๊บพี่ก็ไปยืนเต้นเลย ใครมาวะจำไม่ได้เป็นผู้หญิงยืนเต้นปุ๊บแต่ยืนเต้นปุ๊บทีนี้ก็นั่งเล่นก่อน
ไม่ใช่แม่พี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่อะมึงอะ
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกก็นั่งสูบบุหรี่ พอหมดปุ๊บพี่ก็นั่งปุ๊บ
มีถามว่าตอนนั้นอะ
พี่มันก็เปิดเพลงเนี่ย พี่ก็ยืนขึ้นพี่ก็กระดึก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 
กระดึกกระดึกนี่คืออะไร
พี่ก็กำลังเซิงเลยกำลังเซิงเลยปุ๊บพอขึ้นเพลงอะอะไรวะโอ้แม่ดอกลำดวนอะนี่แหละ
อ๋อ เออ
ปุ๊บมันวิ่งมาหาพี่เลยอะวิ่งมาเลย พี่ก็กันไง
อืม เอาอะไรกันเอาอะไรกัน
กันเลย กูเอามือกันเนี่ยมือกับตีนะชี้ไปหามันมันก็กระโดด
<laughs> เอาเหรอ
ใส่กูเลยอะโดดปุ๊บมันก็ใส่กูดอกหนึ่งทีมันก็วิ่งหนี
อืม
ก็มีไอ้เขาเรียกอะไรอะ
ดอกอะไรดอกอะไร
ลืมละ ใช้ดอกไอ้ยามคล้ายยามอะแต่กูลืมชื่อแล้วชื่ออะไรซอหอซอหอ
ดอกดอกอะไรดอกอะไรดอกลำปีวะ
ซอหอวิ่งเอากระบองมาฟาดหลังกูอะเต็มหลังเลย
อืม
แล้วก็
กี่คนกี่คน
ส่วน กูเป็นคนโดนนะ
แล้วพี่ทับไปมีเรื่องกับเขาได้ไงวะ
แล้วกี่คน
ไม่รู้ ตัวกูโดนคนเดียว
พี่เต้นกวนตีนเหรอเลยโดนอ่ะ
กี่คน
ไม่รู้ไปมองเมียเขาเปล่าไม่รู้นะ
โอ้โห ไม่ไม่ไม่สมควร
ฮะ กลับบ้านเลยอ่ะ จะตายอยู่นั่นน่ะ20 คนนะ ไว้น้อยไง
อ้าวไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้คืนเลย
ถ้าพี่ไปเท่ากันพี่บวกป่ะ
เหมือนก็มีคนหนึ่งนะมันวิ่งไปเปิดเขาอ่ะ แต่ว่าพอมาปุ๊บผมไม่ได้ทำอะไรครับมันไปนู่นแล้วครับแม่งรอดเฉยเลยกูงงเลยว่ะ มีคนหนึ่งโดนเตะก้านคอด้วยถ้ามึงเห็นนะ
สงสัย คนชื่อซับจากกระบือเลยไม่บอกกับเขา
ได้กระบือกระบือพ่อมึงไง กูไม่ได้ตั้งหลักไงกูลังเซิงอยู่ไงเซิงกระเดิกอยู่
อ๋อตอนหลัง
มันตั้งหลักกันได้เฉยแต่ยังไม่ได้สวน
สงสัยวันหลังไปต้องเอาเสาไฟฟ้าไปด้วยไปตั้ง
เฮ้ย ทำไมมึงคนวะกูไปนอนแล้วไอ้ห่าเบื่อเลยฮะ ไอ้เล่มาป่ะมันไลฟ์เกมที่ว่าเล่
เล่าต่อเล่าต่อกำลังมัน
พอแล้วเอ้ยกูจะนอนแล้วเล่าต่ออะไรมึงเนี่ยฮะ
ฮะ คนรอฟังเต็ม
อร่อยมึงไม่คือพอแล้วปกติเรื่องนั้นต้องเสียค่านี่ฟรีนะล่าสุดเรื่องผีฟังไหม
ไม่ฟังไม่ฟังผีไม่ฟัง
เอาเรื่องผี
เราตอนดึกๆดีกว่าพี่ซับตอนผีเรื่องผีอ่ะ
อ๋อเหรอ ไม่แต่พี่จะเล่าให้ตัวเองฟังก่อนไงเป็น แบบ
เออเรามาชิวๆเลยเรามา
ไม่เอา
ไป
เออ
มันเป็นเรื่องผีที่แบบ
ที่ป่าจาก
ที่กูฟังมาตั้งแต่เด็กนะเว้ย
คนที่สับ <laughs>